เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอนี้นะครับต้องบอกกันว่าคนที่เป็นแฟน Razer เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสรุปการใช้เจ้า Razer Hammerhead 2 Wireless X นะครับตอนนี้ก็เกือบจะครบ1สัปดาห์แล้วนะครับทีนี้มีข้อสรุปหลากหลายรูปแบบนะครับใส่เคสเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรามาดูข้อสรุปกันดีกว่านะครับกับเจ้า Razer Hammerhead 2 Wireless X ตัวนี้นะครับเรามาสรุปกันว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ โอเคเรามาพูดถึงข้อดีกันดีกว่านะครับสำหรับข้อดีตัวนี้เนี่ยเจ้า Razer Hammerhead 2 Wireless X ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่ฟังเพลงเล่นเกมสนุกมากๆนะครับเนื่องจากที่เป็นหูฟังเกมมิ่งเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยตุบตับ เล่นเกมฟังเพลงสนุกมากๆดูหนังสนุกมากๆเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเขาเลยนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งด้วยเพราะว่าด้วยความที่เป็น earbud ด้วยนะครับเสียงต่างๆเนี่ยมันเลยค่อนข้างโปร่งเวทีเสียงเนี่ยออกจะกว้างๆนิดนึงนะครับด้วยที่มันเป็น earbud นะครับสรุปก็คือเป็นหูฟังที่ฟังเพลงเล่นเกมสนุกมากๆเลยนะครับและเสียงโปร่งด้วยนะครับในส่วนของ game mode เนี่ยลดการ delay ได้ดีมากๆอันนึงเลยนะครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกมแนวประเภท music นะครับการหน่วงต่างๆเนี่ยมันเลยมีผลมากๆเลยนะครับโดยปกติเนี่ยเวลาที่เล่นเกมแนวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้หูฟังที่มีสายนะครับก็ลองใช้ Razer ตัวนี้ลองเล่นเกมแนวประเภท music พวกกดจังหวะนะครับทั้งในคอมแล้วก็บนมือถือนะครับผมสำหรับคอมเนี่ยผมใช้เป็น Mac นะครับก่อนเปิดเนี่ยการ delay ของมันจะเป็นแบบนี้เวลาที่เรากดคีย์บอร์ดเนี่ย key sound มันเพิ่งมามันจะเป็นประมาณว่าปึกปึก ปึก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 นะครับแต่พอเปิดในส่วนของ Gaming Mode เนี่ย ไออาการที่บอกว่า key sound มันหน่วงเนี่ยมันหายไปมันก็คือมันแทบจะติดนิ้วเลยอันนี้คือขอชมเลยชอบมากๆนะครับต่อไปนะครับตัว EQ ในแอปเนี่ยปรับได้ค่อนข้างหลากหลายตามสไตล์เราชอบแบบไหนก็สามารถไปปรับในแอปได้นะครับมีแต่นะก็คือสามารถปรับได้ในโทรศัพท์นะครับแต่ถ้าบน Mac เนี่ยอาจจะปรับไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีโปรแกรมRazer Synapse นะครับต่อไปนะครับเป็นหูฟังที่ใช้งานง่ายใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับแค่รู้จักการแตะแบบจังหวะการแตะรู้จัก gesture การแตะเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานมันได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแค่เรียนรู้ในส่วนของการแตะนะครับแบตของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับถ้าไม่ได้โหมใช้มันแบบทั้งวันทั้งคืนนะครับก็อยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ character ของเสียงกันนะครับ character ของเสียงเนี่ยขอแยกเป็นก่อน burn กับหลัง burn นะสำหรับก่อน burn เนี่ย โห character คือแบบว่าเบสแบบเบสท่วมโอ้โหเบสแบบเบสอะเบสคือเบสมันเยอะมากๆเบสคือไม่รู้ว่ามันมาจากไหนคือแบบเบสค่อนข้างเยอะเยอะมากๆนะครับถามว่ากบย่านอื่นไหมมีกบนิดนึงแต่เบสนี่คือแบบเบสนำเลยนะครับแต่พอใช้มาสักพักเนี่ยหลัง burn นะครับย่านเบสเนี่ยก็กลับไป ที่ที่มันควรอยู่ แต่ถามว่ามันยังเยอะอยู่ไหมก็ยังเยอะอยู่นะครับ เบสก็เยอะอยู่ด้วย character ของหูฟังเกมมิ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ชอบเบสเนี่ยก็ไปสามารถที่จะไปปรับในส่วนของ EQ ในแอปอะไรก็ได้นะครับ คือถ้าใครชอบเบสนี่คือแบบอิ่มหนำสำราญแน่ๆ แต่ถ้าหากว่าคนที่แบบติดจากการฟังหูฟังที่เป็นเสียงกลางๆมานะครับ ก็อาจจะแบบขัดใจนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของการขัดใจดีกว่า เราพูดถึงข้อดี character เสียงหลักๆของมันไปแล้วนะครับ เรามาจุดที่แบบขัดใจของผมนะครับ ก็คือ 1 คือเนื่องจากว่ามันเป็นหูฟังที่เน้นฟังสนุกมันมี color ในแบบของมันมาเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราปรับเป็น EQ flat คือแบบว่าไม่มีการปรุงแต่งอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นในแอป Razer นะครับ ผลปรากฏก็คือเสียงมันแห้ง เสียงมันแห้งมากๆ คือแห้งแบบแห้ง คือย่านเบสปกติมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ย่านเบสพอปรับปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันแบบ drop ทุกอย่าง drop คือแบบมันไม่เหมือนกับพวกหูฟังที่เป็น reference monitor นะครับ อันนั้นเนี่ยเขาจะ balance มาอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือเมื่อปรับเป็น EQ flat ปุ๊บเนี่ย character ดั้งเดิมของมันเนี่ยมันจะหายอารมณ์แบบว่าถ้าเปรียบ character เสียงเป็นแบบว่ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหูฟังที่เป็น reference monitor คือแม่ค้าปรุงแบบไหนมาแล้วกินแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเจ้าหูฟัง Razer ตัวนี้นะครับ เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยเมื่อปรับแฟตปุ๊บเนี่ยจากที่แบบว่ามีลูกชิ้นมีอะไรพวกนี้นะครับ เราจะได้แค่น้ำซุปกับเส้นมาเปล่าๆ อารมณ์แบบประมาณนั้นคือแบบมีแค่เส้นแล้วก็น้ำซุป คือแบบก็บางคนอาจจะส่งเซลเฮ้ย เอาอะไรมาเทียบนะครับ ก็สำหรับหูฟังก่อนที่ผมจะมาใช้ Razer ก็จะมีหูฟัง Audio Tech ตัว M50X ตัวนี้นะครับ เป็น full size เป็น reference monitor นะครับ แล้วก็ส่วน in ear อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็น Shure นี่ครับ จะเป็น Shure SE 425 ทั้ง 2 หูเนี่ยก็จะเป็นหูฟัง reference monitor นะครับ ก็พอจะรู้ character ของหูฟังประเภทนี้ คือตรงนี้มันคือ taste ของแต่ละคนนะครับ อันนี้คือ taste ของผมนะครับ ก็ติดจาก character แบบนี้มานะครับ character มันคือ default ก็คือแบบก็มี color ในแบบของหูฟังตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ปัญหาที่ผมเจอก็คือแบตเนี่ยมันหมดมันลดไม่เท่ากัน ก็ไม่รู้เกิดจากอะไร หูฟังตัวนี้ผมเคลมมาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ 2 ที่ผมเคลมมาตัวแรกเนี่ยผมเคลมมาแล้วที่เพื่อนๆได้ดูในแกะกล่องอันนั้นเนี่ยเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ 2 ก็ burn มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแรกเนี่ยหูฟังข้างซ้ายเนี่ยมันจะลดเร็วกว่าหูฟังด้านขวาสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่สลับด้านก็คือข้างขวาเนี่ยดันลดเร็วกว่าข้างซ้าย ไม่รู้เกิดจากอะไร ไม่รู้ว่าเกิดจากตัวส่งสัญญาณหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากอะไรอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ปัญหาที่เจอคือหูฟังเนี่ยแบตลดไม่เท่ากันเมื่อเช็คจากในแอปนะครับแบตเตอรี่ลดไม่เท่ากัน ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ใช้อยู่เป็นเหมือนผมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต่อไป ใน iOS รุ่นเก่าๆ เช่น 6s ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเวลาเปิดฝาเนี่ยต้องรอให้มันจับคู่กันสักแป๊บหนึ่งก่อน มันถึงจะเชื่อมใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงก็ไม่นานนะครับ ต่อไปนะครับด้วยความที่เป็น earbud เนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะเจ็บ มันเหมือนว่าไอตัวหูตัว body ของตัวหูฟังเนี่ยมันไปดันเนื้อข้างๆรูหูเนี่ยขึ้นมา มันรู้สึกเจ็บรอบๆใบหูก็ทำให้ใส่ได้ไม่นานนะครับ ก็ต้องพักนะครับ อันนี้ก็คือสรุปหลังจากที่ใช้ Razer Hammerhead True Wireless X ตัวนี้มานะครับ ก็เท่าที่ผมใช้มาก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงก็สามารถพิมพ์สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ก็เท่าที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมก็เป็นหูฟังที่ใช้งานง่ายนะครับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์โดยรวมนะครับ ก็มีจุดที่ขัดใจต่างๆ นานาก็เหมือนกับที่ผมแชร์ไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้แล้วเป็นยังไงก็สามารถที่จะพิมพ์มาแชร์ได้นะครับ บทสรุปในการใช้เจ้าหูฟัง Razer Hammerhead True Wireless X ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆใช้เป็นยังไงก็สามารถพิมพ์มาแชร์กันได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ผม iPor ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ